สวัสดีครับกลับมาเจอกันใหม่กับ Team Tango ผมคือไอ้บ้าปืนวันนี้เราจะ react กับ Gun Fail กันอีกแล้วนะครับ อยู่แล้วถ้าเกิด react กับ Gun Fail มันต้องไม่ใช่แดนแดนมันน่าเบื่อ มันชอบพูดแบบจริงจัง มันไม่เข้าใจความเพลิดเพลินความสนุกสนานเลยนี่ ผมมาไอ้บ้าปืน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู fail แล้วเรามา react กันแบบมันๆนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe และทิ้งคอมเมนต์ข้างล่างว่าอยากให้เรา react กับ Gun Fail อะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดอยากสนับสนุน Team Tango นะครับ อยู่แล้วเรามี Community นะครับ มี 3 ระดับนะครับ Private กัปตัน General ลองเข้าไปดูได้เลย นอกเหนือจากนั้นนะครับ เรามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยของดีๆ ทั้งนั้นเข้าไปดูเลยครับ รออะไรอยู่ แล้วถ้าเกิดอยากเรียนกับแดน หรือว่ามิชสามารถมาเรียนกับ Team Tango ได้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่มา join community เราระดับกัปตันนะครับ คุณ K2 คิมแจ คุณอู คุณณัฐพัฒน์คุณปั๊ม คุณบอบบี้ BB Gunster และ Heart Dog ไม่ว่าจะเป็นกัปตันหรือว่า General นะครับ ขอขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจ และทำให้พวกเรามีกำลังใจทำงานมากขึ้นนะครับ ทุกคน you are the sheepdog เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กลับมากับ Recoil Fail อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ายิงปืนใหญ่ควบคุม Recoil ไม่ได้จะเป็นยังไง มาดูกัน มาดูกัน ทุกครั้งนะครับที่เวลาผมดูวิดีโอ fail แบบนี้ มันจะขำตลอดเลยอะผมพยายามจะดูว่าเขาทำอะไรผิด เขาถึงกระเด็นได้ขนาดนี้ เรามาดูท่ายืนเขานะ ท่ายืนเขาอะสิ่งที่เขาทำนะคือเขา blade ใช่ป่ะ และเขา blade คือการที่เราจะหันตัวไปทางข้างนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเขาห่อไหล่ขึ้นมา ซึ่งมันดีกว่าคนที่ blade เต็มๆเลย แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดไหล่เขาอ่ะมันอยู่ขนานกับเป้าเขาอ่ะแบบนี้เราจะควบคุม recoil ได้ดีกว่าหลายเท่าเลย อีกอย่างหนึ่งเท้านะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เอวเขาอ่ะชี้มาหากล้อง สมมติว่าเอวผมชี้มาหากล้องและผมยิงตรงนี้ มันไม่มีวันดีเท่ากับถ้าเอวผมไหล่ผมชี้ไปในทางเดียว อันนั้นคือการควบคุม recoil ได้ดีที่สุดนะครับ การที่เขาก้าวมาข้างหลังผิดไหม ไม่ผิดนะ ผมโอเคเลย แต่ว่าสิ่งที่ถูกต้องเพื่อให้เอวเราตรงนะครับ คือหันเท้าไปที่เป้าเรานะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เท้าทั้งสองอันเลยมันจะหันข้างๆ เราจะควบคุม recoil ได้ยังไงถ้าเราทำอย่างนั้น ถามว่ามันอันตรายไหม มันไม่อันตรายนะครับ เพราะว่าปืนอันนี้มันเป็น bolt action หลังจากที่ยิงไปนัดเดียวนะครับ ถ้าเราไม่ได้ดึงบอลกลับมาแล้วขึ้นลำอีกอันหนึ่งนะครับ ปืนอันนี้ก็คือใช้งานอะไรไม่ได้อยู่แล้ว อันตรายไหม ไม่อันตราย ถามว่าตลกไหม ตลกมากๆเลยนะครับ อันต่อไปนะครับ แม่บอกแล้วใช่ไหม จะเป็นยังไง มาดูกันนะครับ
Bitch, I told you that I'm educated. Ah, yeah, that's that monster, that's that problem, baby. Ah, but when you get it, it gon' drive you crazy. Ah, well, my violence.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Oh my God.
ปัจจุบันนะครับผมกัญชาในหลายรัฐที่อเมริกา แล้วกัญชาในประเทศไทยถูกกฎหมายนะครับการมีปืนในอเมริกากับการมีปืนในประเทศไทยถูกกฎหมาย ไม่ได้หมายความว่าเพราะว่ามันเป็นของถูกกฎหมายทั้งสองอย่างเราควรจะมารวมกันนะครับเวลาเราสูบกัญชาแล้ว การที่เราจะตัดสินใจอะไร การที่เราจะทำอะไรเนี่ยมันช้ากว่าเดิมเยอะมาก เราอาจจะไม่คิดอะไรมากนะครับ แล้วคุณไม่ควรจะชี้ปืนไปนู่นไปนี่นะครับผมมันแหกกฎปืนหลายข้อมากเลย แล้วก็เขานิ้วเข้าใกล้แล้วก็ปืนมันลั่นนะ แต่สิ่งที่เจ๋งที่สุดของอันนี้คือหลังจากที่เขา fail แล้วนะครับ โดนแม่ด่า เดี๋ยวก่อนผู้ชายคนนี้ที่เป็นผู้ชายโตแล้วยังอยู่กับคุณแม่อยู่นะครับ แล้วก็ต้องเข้าใจว่านี่คืออเมริกานะครับ ปกติแล้วผู้ชายที่โตแล้วเขาจะไม่อยู่บ้านเดียวกับคุณแม่นะครับ แล้วก็เขามีปืน แล้วเขามาเต้นแบบนี้มันโชว์ความรับผิดชอบที่แย่มากๆเลยนะครับ ก็เลยโดนคุณแม่ด่านะครับ เฟลมากๆเลย เอาอีกแล้วครับ ปอกกระสุนเข้าเสื้อ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ผู้หญิงนะครับ แต่เป็นผู้ชาย ลองดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ลองดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง สองนัด โอเคบางทีมันก็คือแม้ว่าเราจะใส่มิดชิดขนาดไหน ความอันตรายจากปลอกกระสุนมันก็เกิดขึ้นได้ แต่จริงๆแล้วเขาแค่วางปืนไปที่โต๊ะนะ แล้วหลังจากนั้นเอาปลอกกระสุนออก เขามันตัวใหญ่ขนาดนี้เขาอดทนได้อยู่แล้วนะ จริงๆ เข้าใจผมเคยโดนแล้ว มันร้อนแต่มันไม่ได้ร้อนขนาดที่เราไม่สามารถที่จะเอาปืนวางได้ และสิ่งที่เขาทำเขาพยายามจะล้วงกลับไปปืนยังอยู่ในมืออยู่เลย และนิ้วยังอยู่ในไกแล้วก็เราทำแค่นี้นะครับเราเพราะมันร้อนเข้าใจไหมการที่มือเราจะกระตุกนิดเดียวนั่นก็ลั่นไปแล้ว แล้วก็นี่ลั่นไป2นัด เท่าที่ผมเข้าใจจากวิดีโอนี้นะไม่มีใครถูกยิง แต่โอ้โห ถ้าผมอยู่คนข้างๆเขาแล้วดูดิมันมีคนที่กำลังดูแลสนามใส่เสื้อสีแดงเพิ่งเดินผ่านเขาไป โหเสียวมากๆเลยนะครับที่เขาจะโดนมันนิดเดียวเองอ่ะมันคือแบบ แต่อันนี้คือเป็นอะไรที่ผมเสียวมากๆเลยเป็นคนที่ไปสนามบ่อยๆผมจะให้ทีมงานผมทุกคนเช็คเลยถ้าใครมีปลอกกระสุนเก็บปืนเข้าซองห้ามเอาปลอกกระสุนออกจากร่างกายจนกว่าปืนเข้าไปอยู่ในซองปืนหรือว่าอยู่ในที่ปลอดภัยหรือว่าโยนปืนทิ้งผมยังไม่ติดเลยนะเพราะปืนมันไม่ลั่นอยู่แล้วโดยเฉพาะปืนพวกกล็อกนะโยนไปเลยปืนไม่ลั่นหรอกเต็มที่มันมีรอยขีดข่วนบนปืน who cares ปืนมันเป็นของใช้นะครับนะถ้างั้นอันนี้อันตรายมากๆเลยนะครับเนี่ยเขามีเวลาตั้งเยอะตอนที่มือซ้ายเขามาทำอย่างเงี้ยทำไมเขาไม่วางปืนลงแค่นี้นะอันนี้เป็น fail ที่ผมสำหรับผมแล้วสยองมากๆเลยเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับทุกคนได้ถ้าเราไม่ปลอดภัยกับปืนหรือว่าเราไม่มีความระมัดระวังกับปืนสูงๆเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนดูวิดีโอนี้แล้วเขาใช้เป็นเคสตัวอย่างคืออย่าเป็นแบบผู้ชายคนนี้นะครับไม่งั้นถ้าคุณเป็นแบบผู้ชายคนนี้เดี๋ยวไอ้บ้าปืนก็จะมา react กับสิ่งที่คุณทำผู้เชี่ยวชาญ cqb นะครับลองมาดูกันว่าผู้เชี่ยวชาญ cqb จะยิงยังไง ข้างบนเขียนว่าเราฝึกกันตลอดเวลานะครับ
Oh my God!
นี่คือสิ่งที่เราไม่ควรทำนะครับอย่าดูใครที่เป็นหน่วยรบพิเศษที่ฝึกกันมาดีๆแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราก็ทำได้นะครับมันมีของเล็กๆหลายอย่างนะครับอย่างเช่น ตอนที่เสื้อสีน้ำตาลเขาคุกเข่าอยู่และคนที่เป็นชุดสีกรมเขาอยู่ข้างหลังเขาเขาควรจะควบคุมเพื่อนให้ไม่สามารถลุกขึ้นได้เอาเข่าทับเขาอยู่เอาข้อศอกเอาตัวเอาเป้ามาทับเขาเขาจะได้ไม่สามารถลุกขึ้นได้ของแบบนี้เล็กๆน้อยๆมันจะได้ไม่เกิดขึ้นแบบนี้เสื้อสีน้ำตาลน่ะเขารู้ไหมว่าเขาใกล้ตายขนาดนี้เลยอ่ะคือยิงจนหมวกมันกระเด็นออกไปอ่ะยิงจนหมวกมันกระเด็นออกไปอ่ะคิดว่ากระสุนมันใกล้หัวเขาขนาดไหนคือเสื้อสีน้ำเงินเกือบเข้าคุกแล้วก็เสื้อสีน้ำตาลเกือบไปเจอยมทูตแล้วนะครับมันใกล้ขนาดนี้เลยคือมันคือเสี้ยวเซนหนึ่งอ่ะที่มันจะโดนเขาคือน่ากลัวมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นบทเรียนอีกอันหนึ่งถ้าเพื่อนๆจะทำอะไรแบบนี้นะหาคนที่มันเป็นจริงๆนะครับแล้วก็ไปฝึกกับเขาก่อนแล้วค่อยทำหรือว่าถ้ารู้จริงๆ make sure ว่ารู้จริงๆอย่าคิดว่าให้เห็นอะไรแล้วทำเลยนะครับวิดีโออันต่อไปนะครับไหนดูหน่อยสิเลเซอร์มันทำงานไหมนะครับนะลองดูซิว่าเขาจะทำยังไงจะเช็คว่าเลเซอร์เขาทำงานหรือเปล่า โอเค เล็งไปเลเซอร์ไม่ออก Oh my god test กับมือตัวเองเลยเหรอครับจะดีเหรอ
Oh shit, not good.
Test Oh my god โอเค คือไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะผมขอมองในแง่ดีว่าเขา มีปัญหาเรื่องเลเซอร์ของปืน แล้วก็เขาพยายามจะเนี่ยเพราะเขาทำอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาทำอย่างเงี้ยหมายความว่าเขากำลังหาเลเซอร์อยู่ว่าทำไมไม่ขึ้น ระหว่างนั้นน่ะเขาลั่นไกใส่มือตัวเอง มือซ้ายของผู้ชายคนนี้ไปแล้วอ่ะยิงกระสุนใกล้ขนาดนี้กับมือ โอกาสที่มือเขาไปนี่คือแบบสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไปโดนเส้นเลือดใหญ่หรือว่าสะเก็ดไปโดนอะไรก็ตามนี่คือผมใช้คำว่าอันตรายมากๆเลยนะครับอันตรายมากๆเลย ลูกจริงๆแล้วถ้าเกิดเราอยาก test เลเซอร์ใช่ป่ะหนึ่งคือเคลียร์ปืนก่อนนะครับและหลังจากนั้นชี้ไปในจุดที่เรารู้ว่าปลอดภัยชี้ไปที่พื้นนะครับบางทีเวลาผมยิงอยู่ปุ๊บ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 เอ๊ะไฟฉายมัน on ป่ะตอนกลางวัน ผมก็ชี้ไปในที่ที่ปลอดภัย แล้วก็ดูอ๋อโอเค ไฟฉาย on อยู่ปิดไฟฉายนะครับแค่นี้เลยไม่ควรจะไปดู เพราะว่าอย่าลืมว่าเลเซอร์ไฟฉายพวกนี้มันอยู่ที่ปากกระบอกปืนหมดเลย และปากกระบอกปืนคือจุดที่แย่ที่สุดของปืน คือจุดที่เราไม่ควรเห็นเลยนะครับ มันเป็นจุดที่กระดาษที่เรายิง หรือว่าโจรที่บุกมาในบ้านเรา หรือว่าตุกคนร้ายสักคนหนึ่งจะเห็นเท่านั้นนะครับ เราไม่ควรเห็นปากกระบอกปืนของตัวเอง เวลามันประกอบเป็นปืนอยู่นะครับ แค่ว่าเราไม่ควรจะเอาปืนขึ้นมาดูอะไรก็ตาม ถ้าเรามั่นใจขนาดไหนว่าปืนไม่มีกระสุนก็ตาม ถ้าเกิดเราจะดูปลายกระบอกปืน ง่ายๆเลยครับ ถอดปืนออกมาแล้วก็มาดูอ๋อปากกระบอกปืนเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรโอเคใส่กลับเข้าไปจบนะครับทั้งนั้นอย่าเป็นแบบผู้ชายคนนี้ อย่าใช้มือตัวเอง เป็นตัว test เลเซอร์นะครับไม่ได้นะครับ ถ้างั้นเราอาจจะไม่มีมือให้ใช้ต่อไปในอนาคตนะครับ เพื่อนๆครับการที่ Team Tango ทำวิดีโอแบบนี้หนึ่งคือมันสนุกมากๆเลยนะครับมันทำให้เพื่อนๆได้ขำแน่ๆเลยเห็นคนอื่น fail กับปืน แต่ที่สำคัญนะครับ เราอยากให้ทุกคนเห็นคนที่ทำอะไรผิดๆเกี่ยวกับปืน และเรียนรู้และไม่ทำตามเขานะครับ ที่สำคัญอย่าลืม 4 ข้อของการใช้ปืน ถ้าเราทำตาม 4 ข้อนี้ เราจะไม่ได้เป็นพวก gun fail แบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอีก 5 วิดีโอของ Gun Fail วันนี้นะครับ ทุกคนชอบไหมครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ว่าอยากให้ไอ้บ้าปืน react กับวิดีโอ Gun Fail แบบไหนบ้าง อย่าลืมสนับสนุน Team Tango ได้นะครับ ไม่ว่าจะเข้า community เรา ซื้อผลิตภัณฑ์เรา หรือว่ามาเรียนกับทาง Team Tango ได้นะครับ ทุกคนขอบคุณมาก ๆ ครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้า We are the Sheepdog. Peace.